นี่ ดูฮะว่าคนที่ดูแลตัวเองเนี่ยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยเต้นออกมาจะเป๊ะอย่างนี้นะครับสวัสดีฮั่นด้วย
ค่ะ อ่าแล้วพี่นะคะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อะไรนะฮะ เฉพาะข้อเข่าก็ไม่ดีแล้วล่ะครับผม
เขาบอกเขาบอกว่าเป๊ะแบบนี้แล้วพี่ไม่เป๊ะเหรอคะ
โอ้โหเป๊ะเวอร์นี่ฮั่นนี่ห้องครับผมเป็นน้องชายฮั่นนี่ห้องเองเห็นฮั่นรูปร่างสุขภาพหน้าตาดีแบบนี้เนี่ยถามกันหน่อยดีกว่าว่าวิธีการดูแลรักษาสุขภาพนะครับทำยังไงถึงจะได้ฟิตเป๊ะขนาดนี้
ค่ะ
ครับผมก็มันเป็นพรสวรรค์ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้ พูดแบบนี้นี่จบเลยนะ
อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับมันเป็นพรสวรรค์ครับ
ครับครับ ไม่ใช่ครับผมพูดเล่นครับผมคือเอ่อก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าส่วนหนึ่งผมทำงานเยอะมากๆนะฮะก็
ฮะ ฮะ
ค่ะ
มันถ้าเวลาว่างก็จะออกกำลังกายแล้วก็เลือกต้องบอกว่าเอ่ออาหารเสริมหรือว่าเอ่อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มันเหมาะสมกับตัวเราด้วยอะไรเงี้ย
ครับผมอย่างทุกวันนี้ท่านใช้ระยะเวลาในการออกกำลังกายในสัปดาห์หนึ่งประมาณกี่วันฮะ
สัปดาห์หนึ่งประมาณแปดวันครับผม
แปดวันเลยนะ
แปด
ครับ
ครับผม
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ก็ชีวิตของท่านเนี่ยจะมีวันเสาร์สองวันครับผม
ครับผมไม่ผมมีวันศุกร์ครับผมวันศุกร์สองวันฮะ
นี่ไง นี่ไง
ศุกร์สองวัน
ศุกร์ที่ได้อยู่กับทุกคนที่นี่กับศุกร์ที่อยู่กับคนที่บ้านครับ
ถูกต้อง เอาอย่างนี้ไหนๆวันนี้ท่านก็มาแล้วเนี่ยนะครับมีอะไรอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่บ้างเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพท่านเชิญครับผม
ครับผมก็ผมว่าเรื่องราวของการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หลายๆคนหันมาดูแลสุขภาพเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดูดีจากภายนอกแล้วก็ถ้าภายนอกดูดีภายในก็ดูดีไปด้วยแล้วก็เหมือนกันภายในดูดีภายนอกก็ดูดีเช่นกันแล้วก็ผมก็เชื่อว่า The Essence เนี่ยน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนได้สำหรับคนที่ชอบรักษาสุขภาพครับผม
โอ้โหนี่ไงปรบมือให้กับฮั่นสักนิดหนึ่งครับผม
ว้าวสุดยอดค่ะ
นะครับอยู่ใกล้ๆกับฮั่นเนี่ยผมชอบคิ้วฮั่นมากคิ้วฮั่นสวยสวยเหลือเกิน
ครับ
นะครับอ่ะฝากผลงานด้วยครับฮั่นครับช่วงนี้เห็นบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรยังไงฮะ
ครับผมก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ต ดี เจ On Stage ปะทะ The Star นะครับในเดือนกันยายนยังไงฝากด้วยแล้วก็ตอนนี้มีซิทคอมนัดกับนัดแล้วนะฮะเป็นเล่น
ค่ะ
อ๋อ
เป็นจุนซาวันเอ่อวันอาทิตย์ช่องเก้าเวลาห้าโมงเย็นครับผมแล้วก็เอ่อเร็วๆนี้ก็จะมีละครอีกเรื่องหนึ่งยังไงฝากด้วยนะครับ
ครับผม ฮะ
ครับ
แฟนคลับพอจะแง้มๆบอกได้ไหมฮะว่าละครอารมณ์ feel ประมาณไหนเล่นเป็น character อะไรอย่างเงี้ย
เล่นเล่นกับใครคะ
เอ่อเล่นเป็น บ้ากาม
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่ ครับเดี๋ยวรอดูดีกว่าเพราะว่าจริงๆบทเรายังแบบผมก็ยังไม่รู้
ต้องรอดูรอดู ครับผมแต่มีแน่นอนแหละอีกหนึ่งเรื่อง
ขนาดนั้นนะครับ ใช่ครับผมเดี๋ยวรอดูครับผม
ต้องติดตาม นะครับก็เชื่อว่าแฟนคลับคงจะไม่พลาดนะครับต้องติดเชิญครับผม
ครับ
ค่ะเอาละค่ะและช่วงนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณคชพรค่ะอินทานุภาพผู้บริหารจาก The Essence Medical Clinic นะคะได้ให้เกียรติค่ะขึ้นมามอบช่อดอกไม้นะคะให้กับคุณท่านด้วยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สนใจไหมฮะทิชชู่
เขาอยากได้นะจริงๆเขาอยากได้นะ
อ๋ออยากได้เอา
เดี๋ยวโยนเลยเดี๋ยวให้คุณท่านโยน
ด้วย โอเคมาแล้วครับผม
เรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ผู้บริหารของ The Essence Medical Clinic เรานะครับวันนี้ก็จะมีช่อดอกไม้สวยๆนะครับมอบให้กับคุณฮั่นด้วยนะครับวันนี้อุตส่าห์มาเป็นศิลปินรับเชิญในงานของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะและนะคะโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะแพทย์หญิงพิมลพักคำมินผู้บริหารนะคะจากทาง The Essence Medical Clinic นะคะแล้วก็คุณภัทรกรอโนมัยค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดของ The Essence Medical Clinic นะคะได้ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ